พี่แอฟบอกบุโกะคำหนึ่งบุโกะ จำคนอื่นจะมองยังไงมันไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขา เราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุด
จริง
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอฟทักษอรเคลื่อนไหวแบบนี้หลังนนกุลรับจีบจนเกิดกระแสดราม่าสนั่นบอกเลยคำพูดแม่มันทัชใจมากค่ะก็เรียกเสียงฮือฮาสนั่นนะคะหลังจากนนกุลชานนท์สันตินธรกุลออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรจนเกิดเป็นกระแสดราม่าแฟนคลับเสียงแตกโดยเจ้าตัวนะคะออกมายอมรับแบบแมนๆนะคะว่าผมจีบพี่เขาอยู่ครับและเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ผมคุยด้วยตอนนี้เราสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเพราะผมกับพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคำนี้มากๆแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเนี่ยเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปถึงคำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอนเพราะเราโตๆกันแล้วทั้งคู่แน่นอนว่าหลังจากที่พระเอกหนุ่มชื่อดังนนกุลนะคะได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าจีบแอฟทักษอรนางเอกสาวรุ่นพี่ที่มีอายุห่างกันถึง 14-16 ปีและดูเหมือนว่าทั้งสองคนนะคะจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้แน่นอนล่าสุดนะคะทางโพลิพัทจัดให้ก็ได้มาลงคลิปรายการแชร์ข่าวสาวสตรองโดยระบุแคปชั่นว่าคำแม่แอฟมันทัชใจคนอื่นมองยังไงก็ไม่สำคัญเราทำหน้าที่เรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุดโดยในช่วงหนึ่งของคลิปดีเจบุ๊กโกะนะคะได้เปิดเผยคำพูดของแอฟทักษอรขณะที่ตนเองเนี่ยกำลังอ่านข่าวของนนกุลที่ทำให้ตนเนี่ยถึงกับจำขึ้นใจเอาไว้ว่าคนอื่นจะมองยังไงมันไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขาเราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุดคำนี้เลยเวลาจะไปไหนไปกับใครคนจะมองยังไงซุบซิบอะไรนั้นไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของเขาบุ๊กโกะใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันโดยแอฟพูดในวันที่นนกุลเนี่ยเปิดใจนั่นเองหลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะอาทิเช่นจริงที่สุดครับชีวิตของเรามันสั้นความสุขถ้ามันได้เกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะ1วัน1เดือน1ปีหรือ10ปีมันก็คือความสุขอย่าเอาความคิดตัวเองมาตัดสินชีวิตคนอื่นค่ะตามคำที่คุณแอฟพูดกับคุณบุ๊กโกะเลยค่ะชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากใครหรือความคิดของใครชีวิตเราคือของเราใช้ในแบบของเราโดยที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเห็นบางเมนแล้วบางคนก็ด่าเขาสาดเสียเทเสียเพียงเพราะคุณแอฟเนี่ยไม่ทำตามสิ่งที่เขาคิดไว้แล้วทำไมถึงต้องด้อยค่าคนอื่นด่าคนอื่นเพียงเพราะเขาเนี่ยไม่ทำตามคุณเพราะคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามใครสิ่งปกติที่มนุษย์พึงกระทำต่อกันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ support คุณแอฟตลอดไปค่ะและเป็นกำลังใจให้คุณนนกุลขอให้ทั้งสองท่านเนี่ยผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีและมีความสุขในการใช้ชีวิตความรักสุขสดชื่นอดีตผ่านมาแล้วแก้ไม่ได้อนาคตยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ปัจจุบันคือของจริงวันนี้รักกันทำดีต่อกันและมีความสุขกับปัจจุบันนะคะและก็มีด้อมที่ผิดหวังที่เชียร์ทีมแอฟนะคะเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่ามันมีแอฟนะคะว่าควรจะให้สัมภาษณ์ให้ชัดเจนอย่าให้คนเนี่ยจับจิ้นจนเกิดด้อมตีกันบอกไปเลยว่าไม่มีทางพัฒนากับทีมและไม่ต้องตอบแบบแอฟแอฟภาพที่ทรงคุณค่ามีพลังหายไปเลยหลังๆเหมือนจะมีเด็กแต่42แล้วชัดเจนไปเลยค่ะจากแฟนคลับคนนึงที่เคยข้างคุณมากๆแล้วก็มีคน reply ตอบกลับว่า โอ้ยสักทีเหอะข้อนี้เขาก็ชัดเจนมาตั้งนานแล้วคุณแอฟเนี่ยบอกตลอดว่าเพื่อนกันทีมบอกโสดเพื่อนกันกับคุณแอฟไม่มีอะไรเขาสองคนไม่มีมูลเริ่มต้นอะไรกันเลยมาจับจิ้นจากอะไรเราตามคุณแอฟมานานยังงงเลยจิ้นกันไปเองแถมจิ้นแบบไม่เปิดหูเปิดตาไม่ฟังอะไรกันเลยแล้วมาโทษคุณแอฟคุณแอฟเนี่ยยังเหมือนเดิมแถมดูมีคุณค่ามากขึ้นไปอีกในสายตา FC ที่มีคุณภาพรักและเข้าใจในตัวคุณแอฟจริงๆอย่าเอาความคิดเห็นต่างของคุณเนี่ยมาลดคุณค่าคุณแอฟค่ะงานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเสียงแตกกันเลยทีเดียวแต่ใดๆนะคะท่านผู้ชมความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ว่าจะสุขหรือทุกข์เนี่ยเขาควรเลือกกันเองนะคะถ้าวันนี้ใช่ก็แค่ตักตวงความสุขในปัจจุบันอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่อาจรู้ได้ถ้าวันข้างหน้ามันไม่ใช่ก็แค่แยกย้ายนะคะซึ่งความรักเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยและไทยนี้นะคะก็ฝากแฟนๆเนี่ยแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์และก็สุภาพด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ